สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนผมนำผึ้งที่ล่อได้ ย้ายมาที่บ้านนะครับบ้านบ้านแม่ยายเนี่ยครับตอนนี้อยู่ที่นี่แปดกล่องแปดลังนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ไปไปดูกันครับผม ไปดูกล่องที่หนึ่งนะครับ <coughs> ตั้งแต่ย้ายมาผมก็ยังไม่ได้มาตรวจมาดูนะครับว่าเขาอยู่หรือเปล่ามามาลุ้นด้วยกัน มามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ กล่องที่หนึ่งครับ ท่านผู้ชมว่าอยู่ไหมฮะ แม่ ใจแป้วเลยอ๋อยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ แต่ว่า เราอยากจะรู้ว่า เอ๊ะจะเปิดดูหรือเปล่า เปิดดูไหมครับ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดดูเปิดดู ครับเรามาดูกันนะครับว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วเป็นไงบ้างนะครับ หนึ่งสัปดาห์ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับไป ปิดครับปิด โอเคหนึ่งสัปดาห์นะครับรังนี้หนึ่งสัปดาห์ประมาณนี้ ไปไปดูรังที่สองครับท่านผู้ชม ก็เสียวๆอยู่ รังที่สองครับ อ่ารังที่สอง เฮ้ย ทำไมเงียบฉี่เลยอะ อยู่หรือเปล่าอ๋อรังที่สอง เห็นบินเข้าทางนี้ เออ ก็ อ๋อเข้ามาละ มีอยู่ครับ ไม่เปิดแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจะเป็นการรบกวนเขานะครับ ให้รู้ว่าอยู่ก็พอละ อยู่นะครับ รังนี้ยังอยู่ รังที่สองก็อยู่ นี่เข้าเข้าทางหลัง อ่า อ่า อ่าเข้าแล้ว ออกละโอเคอยู่อยู่ก็ดีใจแล้วครับ <laughs> กล่องที่สองครับหลังจากที่นำมาตั้งไว้สัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ดูกล่องที่สามครับยังอยู่หรือเปล่านะครับ กล่องที่สาม โอ้กล่องนี้อยู่แล้วก็อยู่เยอะด้วย กล่องที่สาม อยู่นะครับ โอ้เยอะ กล่องที่สามอยู่นะครับ อยู่เยอะ ไป ไปดูกล่องที่สี่กันครับ กล่องที่สี่กล่องนี้อยู่มาก่อนแล้วนะครับอยู่ก่อนมาประมาณสองสัปดาห์ กล่องนี้นะครับ อ่าอยู่ก่อนแล้วสามสองสามสามสัปดาห์ นี่ กล่องที่สี่ โอเค ไม่เปิดให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวกลัวเป็นการรบกวนน้องๆเขา ไปดูกล่องที่ห้า <coughs> กล่องที่ห้าเนี่ยน่าจะอยู่เป็นเดือนละ กล่องที่ห้า อยู่มาเป็นเดือนละ นี่เป็นดอกอะโวคาโด เยอะเลยนะครับ จำนวนประชากรก็เยอะมากเลยนะครับ น่าจะ โห ขยันแล้วก็จำนวนประชากรเยอะอย่างนี้น้ำหวานน่าจะเยอะนะครับ กล่องที่ห้าครับ ไปไปดูกล่องต่อไปครับกล่องที่หกครับท่านผู้ชม กล่องที่หกมาอยู่ได้สองสัปดาห์แล้ว กล่องที่หก อ่า ก็ก็บินเข้าบินออกนะครับกล่องที่หก นี่ กล่องที่หกอยู่ ไปไปดูกล่องที่เจ็ดกันครับ กล่องที่เจ็ด กล่องที่หกกับกล่องที่เจ็ดเนี่ยมาอยู่ประมาณสองสัปดาห์ ไป กล่องที่เจ็ดก็ยังอยู่ โอ้ ยังอยู่ครับเห็นบินเข้าบินออกแล้ว นะ ก็ก็ไม่เปิดดูแล้วกันนะครับ กล่องที่เจ็ดยังอยู่ กล่องนี้สิครับกล่องที่แปดไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าเพราะว่าวันนั้นอะ วันที่คืนนั้นที่ผมย้ายมาแล้วผมทำรังรวงเขาล่วงไป สองรวงนะครับแล้วก็เก็บน้ำหวานไปกินละ ก็ปิด ฝาปิดอะไรทิ้งไว้ก็อ๋อยังอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ยังอยู่ครับ โอ้โหกล่องนี้นะครับทำ ทำรังแค่สิบสองวันวันนั้นได้น้ำหวานไปเยอะน้ำผึ้งไปเยอะเลยนะครับนี่ดูจำนวนประชากรเขา สรุปนะครับแปดกล่องแปดรังแปดโพรงก็ยังอยู่นะครับเลี้ยงไว้ในบ้านส่วนในบ้านของแม่ยายนี่นะครับก็ยังอยู่นะครับ แปดกล่องแปดรังแปด แปดโพรง เดี๋ยวไว้จะพาท่านผู้ชมมาเก็บน้ำผึ้งเดือนห้ากันครับไม่เกินวันที่สิบเก้าเมษายนนี้จะได้เก็บน้ำผึ้งกันแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้อาจารย์หนานต่อยพบกันแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ